โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการสมัคร Gmail นะครับ ไว้สำหรับ ทำการล็อกอินเข้าไป กด Subscribe ใน YouTube หรือ ดูข่าวสารต่างๆของทาง Google นะครับ จะได้ประโยชน์อีกเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะ ขั้นแรกเราก็จะหาเบราว์เซอร์ตัวที่เราใช้นะครับ มันก็จะมี ตัวนี้ฮะ ที่เป็นสามสีนี่ฮะเขาเรียก Chrome นะฮะ เบราว์เซอร์ชื่อ Chrome แล้วก็เปิดมันขึ้นมาดับเบิลคลิกนะฮะ จะเป็นหน้านี้ปุ๊บ ถ้าเกิดขึ้นมาเป็นหน้า Google อย่างนี้เลยนะฮะ ช่อง address bar ตรงนี้นะฮะ อันบนสุดนี่ฮะ เราก็พิมพ์เข้าไป G M A I L C O M ก็ได้ฮะ วิธีนี้ก็ได้จะง่ายกว่า แล้วก็ enter เข้าไปปุ๊บ มันก็จะเด้งมาหน้านี้ เป็นหน้าบัญชี Gmail ที่เรามีนะ สำหรับ คนที่มีก็จะเด้งหน้านี้มา เราก็เลือกเราจะเข้า Gmail อันไหนนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่ายังไม่มีเราก็ ถ้าเกิดคนที่ยังไม่มี Gmail เลย มันจะไม่ขึ้นหน้านี้นะ มันจะจะเด้งมาที่หน้า หน้านี้นะฮะ ลงคือลงชื่อเข้าใช้งานนะฮะ ถ้าไม่มีตรงนี้มันก็จะไม่ขึ้น เราก็ไปที่คลิกตรงนี้ฮะ ตัวเลือกเพิ่มเติมนะฮะ แล้วก็สร้างบัญชี อ่า เราก็ใส่ข้อมูลส่วนตัวกันคร่าวๆนะฮะ ส่วนมากก็จะ ใส่จริงมั่งไม่จริงมั่งนะ แล้วก็เลือก เลือกชื่อผู้ใช้นะฮะ เราจะเลือกชื่ออะไร ถ้าชื่อนั้นยังไม่มีใครใช้ เราก็จะสามารถใช้ได้นะฮะ อย่างเช่นว่าคุณชื่อสมศรีนะฮะ เอส โอ ชื่อนี้นะฮะ ถ้าเกิดมีคนใช้แล้วมันจะขึ้นเป็นกรอบสีแดงๆแล้วมีตัวหนังสือชื่อผู้ใช้นั้นมีชื่อผู้อื่นใช้แล้วลองใช้ชื่ออื่นเราก็ต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆหรืออาจจะ ใส่จุดแล้วก็เติมตัวเลขได้ก็ได้นะได้นะฮะ มีไหมชื่อนี้แล้วลองติ๊กที่ว่างๆนะ ตรงนี้ ชื่อนี้ก็ยังมีคนใช้อีก แล้วก็ จุดไปเรื่อยๆก็ได้หรือยังไงก็ได้นะตรงนี้ อันนี้ถ้าเกิดติ๊กตรงที่ว่างๆตรงนี้แล้วก็อย่างนี้แสดงว่าอ่า ชื่อ Gmail นี้เราใช้ได้นะฮะแล้วก็เราใส่ password เราก็สร้างรหัสผ่านไปนะ วิธีการสร้างรหัสผ่านที่แนะนำก็คือ ควรจะมี อักษรภาษาอังกฤษตัวเล็กตัวใหญ่แล้วก็ตัวเลขนะรวมกัน ให้อย่างน้อยแปดตัวอักษรขึ้นไปนะฮะแล้วต้องจำ password ของเราให้ได้นะ เมื่อเราเข้า Gmail ชื่อ Gmail ที่เราสมัครไว้แล้ว เราจะต้องใส่ password ตามไปทุกครั้งนะถ้าเราใส่ผิดมันจะเข้าไม่ได้ ดังนั้นเราก็ต้อง จำให้แม่นโดยการจดก็ได้ฮะจดใส่สมุดแล้วก็บางทีเรา เข้าไป login logout บ่อยๆ บางทีเราไปใช้งานทุกวัน เข้าไปใน YouTube ไป login Gmail เราเข้า YouTube เราไปกด Subscribe นะ หรือว่า ไปดูข้อมูลต่างๆเนี่ย เราเข้าไป login บ่อยๆ ก็จะจำ ชื่ออีเมลกับ password ได้เองนะครับ เราก็ใส่ไปเรื่อยๆนะฮะ ตรงนี้ก็กรอกเบอร์มือถือจริงนะฮะ ก็ทำไปเรื่อยๆ ตรงนี้ก็ขั้นตอนก็มีแค่นี้นะครับ แต่สำหรับถ้าเกิดใครทำไม่ได้จริงมีแต่มือถืออะไรเงี้ย ก็แจ้งชื่อนามสกุลมานะแล้วเดี๋ยวผมจะสมัคร Gmail ให้แล้วก็จะส่งชื่อ Gmail กับ Password กลับไปให้ทาง Inbox นะครับผม